Traffic Channel TV Online.
มูลนิธิเมาไม่ขับ รวมพลังภาคีเครือข่าย รวมใจรณรงค์ปีใหม่ปลอดภัยถวายเป็นพระราชกุศล ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ถนนกำแพงเพชร 2 แขวงจตุจักร เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร เริ่มต้นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ สำหรับพิธีเปิดโครงการรณรงค์ปีใหม่ปลอดภัย ร่วมใจลดอุบัติเหตุทางถนน ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึง สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทาง เป็นประธานในพิธีอย่างเป็นทางการ โดยจุดเริ่มต้นที่สร้างความปลาบปลื้มใจอย่างที่สุด คือการที่ท่านประธานและพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ได้พร้อมใจกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที เพื่อถวายความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันเป็นสิริมงคลสูงสุดในการเริ่มต้นกิจกรรมครั้งนี้ ในโอกาสนี้พลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึง สมาชิกวุฒิสภา ได้กล่าวถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยระบุว่า ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงทุ่มเทพระวรกาย บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขแก่ปวงชนชาวไทย ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพบางไทร สร้างอาชีพและอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า พระมหากรุณาธิคุณที่เปี่ยมด้วยความรักและความห่วงใยนี้ จะสถิตตราตรึงอยู่ในดวงใจของคนไทยทั้งชาติตราบชั่วนิรันดร์ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้เน้นย้ำถึงวัตถุประสงค์หลักของโครงการว่า เป็นการรณรงค์เพื่อแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในเชิงโครงสร้าง ทั้งการตรวจสอบกฎหมาย การปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะ และการส่งเสริมระบบขนส่งทางราง ให้เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับประชาชน โดยมุ่งหวังที่จะลดปัจจัยเสี่ยง ทั้งจากคน รถ และถนน เพื่อให้การเดินทางเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เป็นระบบอย่างแท้จริง ต่อจากนั้นบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ เมื่อท่านพลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึงได้ร่วมพบปะ และมอบของที่ระลึก เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กลุ่มตัวแทนเหยื่อผู้ได้รับผลกระทบจากการเมาแล้วขับ ซึ่งสอดคล้องกับการขับเคลื่อนขบวนพาเหรดรณรงค์ไปรอบสถานี เพื่อกระตุ้นเตือนจิตสำนึกภายใต้แนวคิด เมาไม่ขับ ขับขี่ให้ปลอดภัย โดยมีกำลังพลจากสมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทาง กรมควบคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม และสภากาชาดไทย คอยสนับสนุนภารกิจรณรงค์และดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันในส่วนของความคุ้มครองของประชาชน บริษัท AIA ประกันภัย ได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์โดยการมอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุจำนวน 20,000 กรมธรรม์ พร้อมหมวกนิรภัยแก่ผู้เดินทาง โดยได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครนิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มาช่วยอำนวยความสะดวกในการบันทึกข้อมูล ควบคู่ไปกับการสาธิตกิจกรรมกู้ชีพ CPR และการร้องเพลงจากเยาวชนอาสา โรงเรียนนานาชาติไทยจีน ภายใต้การดูแลของสภากาชาดไทย ตลอดจนภาคีเครือข่าย บริษัทประกันภัยชั้นนำอย่างเช่น วิริยะประกันภัย ทิพยประกันภัย และสมาคมประกันวินาศภัยไทย นอกจากภารกิจรณรงค์แล้ว พลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึงยังได้กล่าวขอบคุณ และให้กำลังใจพี่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้เสียสละเวลา เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งในช่วงทุกๆ เทศกาล โดยขอให้ทำงานด้วยจิตอาสา ดูแลประชาชนเสมือนคนในครอบครัว พร้อมกันนี้ได้กล่าวอวยพร เนื่องในศุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2569 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ประชาชนทุกท่านประสบแต่ความสุข เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ไร้อุปสรรคและอันตรายใดๆ เพื่อกลับไปหาคนที่ท่านรัก และร่วมฉลองปีใหม่อย่างเปรมปรีดิ์ กิตติคุณ สารคล่อง รายงาน
Traffic Channel TV Online.